สวัสดีครับสำนักงานเกษตรอำเภอย่านตาขาววันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแปลงใหญ่กาแฟของตำบลนาชุมเห็ดนะครับ แปลงใหญ่กาแฟตำบลนาชุมเห็ดตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ได้รับการรับรองเป็นแปลงใหญ่เมื่อปี 2564 มีสมาชิกทั้งหมด 36 ราย มีพื้นที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 182 ไร่ วันนี้เราจะพาไปชมวิธีการเก็บผลกาแฟ วิธีการล้างทำความสะอาด การคัดเมล็ด และวิธีการตากเมล็ดกาแฟกันครับ วันนี้เราเดินทางไปที่แปลงของพี่อาดุลจันหมัด เป็นเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่กาแฟของตำบลนาชุมเห็ดซึ่งแปลงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลนาชุมเห็ดมีพื้นที่ปลูกกาแฟ ร่วมกับยางพาราและพืชอื่น ๆจำนวน 5 ไร่ โดยพันธุ์ที่ปลูกนะครับจะเป็นพันธุ์โรบัสต้าซึ่งเหมาะสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับสามารถปลูกร่วมกับยางพาราและปาล์มน้ำมันได้ กระบวนการดูแลรักษาต้นกาแฟนะครับก็ไม่ได้มีความยุ่งยาก มีการให้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ และมีการตัดแต่งทรงพุ่มปีละ 1 ครั้ง ทีนี้มาถึงวิธีการเก็บผลผลิตของสมาชิกกลุ่มนะครับ ก็จะมีการเก็บผลที่มีลักษณะสุกสีแดงคล้ายกับผลเชอรี่ เมื่อเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยก็จะนำผลผลิตไปจำหน่ายที่กลุ่มแปลงใหญ่กาแฟตำบลนาชุมเห็ดที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่1นะครับ หลังจากนั้นก็จะนำผลกาแฟไปล้างทำความสะอาด คัดเมล็ดที่ลอยออกนะครับ แล้วก็นำเมล็ดที่จมน้ำนำไปเข้ากระบวนการตากเมล็ดกาแฟต่อไปสำหรับการตากผลกาแฟนะครับ ก็จะตากอย่างน้อย 15 วันนะครับ เพื่อให้ผลกาแฟนี้แห้ง หลังจากนั้นก็จะนำผลกาแฟเข้าสู่กระบวนการสีนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป กระบวนการสีนะครับ การแปรรูปการคั่วนะครับ แล้วก็การแนะนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแปลงใหญ่กาแฟตำบลนาชุมเห็ดนะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ